โอ้ย สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าอยู่ป่าเห็ดล่ะค่ะ อยู่แถวใกล้ดอกเห็ดนี่ล่ะจ้าเพราะว่าหมู่บ้านอัน เลิกงานมาอันไปกินข้าวอันบ้านหมู่พี่น้องอืมโอเคพี่น้องจ้าบ่เว้าหลายไปเก็บเห็ดกัน บางคนเพิ่นว่าอันคือบ่เว้าเงียบดีเพิ่นคือดีคือกันพี่น้องอ่าโอเคพี่น้องจ้าอันคันเก็บเห็ดอันเผิ้งหวานนี่สิบ่พยายามเว้าพี่น้องเพราะว่าได้ฟังเสียง อ่า ตัดขาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะไปโอเคพี่น้องไปกันเฮา เห็ดตะไคร้จ้ะเพื่อน ไข่มุกจ้ะ เผิ้งหวานดอกแรกอะ เอาได้อยู่จ้ะ กำลังเกิดจ้ะ ฟองซ้ำนี่สั้น สั้นบ่เอาจ้ะเพราะว่ามันเป็นสีเหลืองแล้ว เออจะเอาแต่แบบว่ามันเป็นขาวๆจ้ะ เพราะว่าเห็ดบ่อึดจ้ะกินกินดอก เพราะว่ามันเป็นฟองน้ำเหลืองๆจ้ะ บางคนก็กินจ้ะแต่ว่าสั้นบ่กินกินแต่ สิกินอัน แต่แบบนี้จ้ะไปไปต่อพี่น้องเราก็เริ่มเกิด เนี่ย ไข่มุกจ้ะ เพิ่นสิลอกออกแบบนี้จ้ะเห็ดไข่มุกนี่ พิธีเฮ็ด เฮ็ดให้เบิ่งนิดนึงจ้ะขอเว้านิดนึงจ้ะ บ่เคยเฮ็ดให้เบิ่งจักเทื่อ บางคนเพิ่นสิปาดขาไปแบบนี้ถ้ามัน อันนี้ก็แปลว่าเอาได้ ลอกออกไปล้างออก หมายถึงอยู่บ้านจะบ่เคยเฮ็ดให้เบิ่งนี่มันก็สิ ขาวพูนแบบนี้จ้ะไปไปต่อพี่น้อง เห็ดพวก หมวกน้ำตาลจ้ะ เห็ดเผิ้งขาลายหมวกสีน้ำตาล ดอกบักใหญ่หนึ่งเห็ดมันปู เออปอด ย่างก็เด้อให้เว้าในบ้านนี่ อืด โอ้ย โอ้ย มันยังน้อยปาด ย่างเล่นก่อนมาอืด บ่ได้เอาเสื้อมัน ไป มาอืด ปาด โอ้ย โอ้ยเห็ดเผิงหวาน ปืดปืดปัดปัด เออเออเออเอา เก็บบาดนี่โอ้ย ได้อีดอก แกงอยู่ดอก เห็ดนางรมพี่น้อง ไปหนึ่งตำแก้วแซ่บก็ยังตัวนี้ เอ้า หล่นซ้ำ มีดก็บ่มี สิได้ไปซื้อมีด หล่น ไปได้ มีอีกบ่ เมา ได้แกง สิไปหนึ่ง งามงามมึง อ่อนๆพอดีแกง เหลืองเออเหออยู่พูนความ สองฝั่งตะกร้าก็เต็มแล้วเด้ สิเต็มละ ข้างล่างอีก เอาบอกคือว่ามันสิเกิดหลายปานนั่นค่ะ น้อง พูนทางคนอีกว่ะ ทางคนอีกว่ะ สิเก็บแต่สิเก็บได้ละพี่น้อง หลาย ก็คิดว่ามันสิเกิด เหลืองอื้อหืออยู่ อืม นี่พี่น้องนี่ ขาใหญ่ใหญ่พูดนะงามพอ เนาะ พกไว้ เอาตอนใหญ่ <laughs> เพิ่นมาเห็นข้างหน้าแล้วเลือกเอาเป็นบ่า เลือกเอาตัวใหญ่ๆ อืมตัวน่ะงามเนาะ ข้อยเก็บเอากลุ่มนี้แล้วข้อยก็สิเมื่อ ทางพุ่นข้อยปล่อยไว้ซะก่อน มื้ออื่นข้อยจั่งสิมาเก็บอีก มันเต็มตะกร้าพี่น้อง โอ้ เก็บเอากลุ่มนี้ก่อน เบิ่งพี่น้องงามงาม ขามันยาวเห็นไหมขาขามันยาว ก็เลยเอาจ้ะ ดอกน้อยอยู่แต่ว่าขายาวแซ่บ สิเมื่อแล้วพี่น้องแล้วขออนุญาต ลา ซะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เพื่อนๆคลิปมันยาวคือสิบ่เก็บเบิดดอก เดี๋ยวสิพามาเก็บอีกบ่คิดว่าอันเฮ็ดงานอาทิตย์หนึ่งบ่ได้มาสี่ห้ามื้อเหลืองเออโหอยู่ โอเคพี่น้องจ้า ปุ่นกระตายอยู่ทางปุ่น สวัสดีสุปูสุคนพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า จ้าเพื่อนๆกับอีกกัน แต่บ่เบิดเอาซ้ำนี่ ล่นหนักจ้ะพี่น้อง สิเมื่อแล้วพี่น้องจ้า โอ้ยเมื่อย เมื่อแล้ว